ค่ะ คนเมือง channel วันนี้ก็จะพามาดูอีกเทคนิคนึงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการที่ ยังไงคะนายช่าง นี่คือเทคนิคอะไรคะ
อ๋อ เชื่อมเชื่อมใกล้พลอยเนาะ
อ๋อ
อ่า
การเชื่อม
อ่าแต่มันใกล้พลอย
ไอ้ตรงที่เราจะเชื่อมมันใกล้พลอย
อืมจะเชื่อมยังไงให้ปลอดภัย
เรา จะเชื่อมยังไงให้ปลอดภัย
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่าเชื่อมยังไงก็คือ
ต่อจากคลิปที่ครั้งก่อนเราอ่าเชื่อมในน้ำ แต่ตอนนี้เราจะเชื่อมใช้สำลี หรือว่าทิชชู่ก็ได้นะคะ จุ่มไปในน้ำนะให้ชุ่มๆ แล้วก็มาพันตัวเรือนไว้ เพื่อจะได้รักษาอุณหภูมินะคะ เพราะตัวทองมันร้อนไวเนาะ มันจะได้ไม่ไปร้อนส่วนอื่นนะคะ มาใช้การ
พลอย <coughs> เป็นการ save พลอยที่อยู่ใกล้ๆอยู่
อ๋อ เป็นการ save พลอยที่อยู่ใกล้ๆที่เราจะซ่อมนะคะ โดยการใช้ทิชชู่หรือว่าสำลีนะคะ จุ่มน้ำให้ชุ่มๆเลย แล้วก็พันรอบตัวพลอยตัวนั้นไว้นะคะ แล้วเราก็จะซ่อมงาน แต่เม็ดแรกนี่นายช่างเอาออกนะ ต้องเอาออกนะคะ ที่ที่เราจะซ่อม เราจะได้เอาออกเม็ดเดียว เราจะได้ไม่ต้องเอาออกหลายเม็ดนะคะ เวลาเพราะว่าเวลาออกแล้วนายช่างก็ต้องไปฝังใส่ใหม่อะเนาะ เราจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ save ตัวพลอยด้วยนะคะ ทิชชู่นะเราจุ่มน้ำแล้วนะ นายช่างจุ่มน้ำแล้ว แล้วก็ไปพันไว้ตัวพลอยข้างๆ แล้วก็มาซ่อมตัวนี้
ทองทองมันเชื่อมง่าย
เพราะว่าทองมันร้อนไวนะคะ
เอออันนี้ก็โอเคละ
ขอดูพลอยค่ะ
พลอยก็
ดูนะ
เออ
อ่า พลอยสวยงามเหมือนเดิมนะ
ใช่
เนี่ยแต่ว่าไอตัวที่เราเชื่อมไปก็จะดำหน่อย
เออ
แต่เดี๋ยวเราไปแช่แต่งก็สวยงามละ
ตัวนี้ก็จับได้ไม่ร้อน
อ๋อ จับได้ไม่ร้อนนะคะ แต่ตัวเม็ดแรกนี่จะไป อ่า เราต้องเอาพลอยออกให้ลูกค้าก่อนนะ
ใช่ต้องแกะพลอยออกก่อน
อ่า ไออันแรกนี้เราก็แกะออก
อ่าแล้วก็มาเชื่อมเนาะ
อ๋อ แล้วก็เชื่อม
อ่า อันนี้ก็โอเคละ
ตัวนี้มัน อ่า มันหักมานะคะ เราก็มาซ่อมแซม ให้สวยงามนะคะ เพราะมันเป็นงานนานเนาะ มันก็มีการชำรุดเสียหายมั่ง นะคะ ก็จะเป็นอีกอ่า
โอเค
จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะ
อ่ะ คือความร้อนมันก็จะอยู่ช่วงนี้เนาะเวลาเราเอากระดาษทิชชู่
หวัง
อ่าเวลาเราอย่างเงี้ยทำเงี้ย ความร้อนมันก็จะไม่ไม่ไปทำร้ายพลอยเนาะเออแล้วก็ เราพยายามใช้เปลวไฟให้มันไปทางนี้ ให้มันไปทางนิ้วชี้เนี่ยเออเปลวไฟไปทางนี้เนาะ
อ๋อ
อ่าความร้อนก็จะได้มาข้างหลังไม่ไม่ไม่เยอะ
อ๋อ
อ่าครับ
เบี่ยงเบี่ยงไฟออกไปด้านข้าง
ใช่ใช่เบี่ยงไฟออกไปตรงกันข้ามเลยนะ
ๆอ่าตรงกันข้ามกับ
อ่า
พลอยนะคะ
ครับแล้วก็เชื่อม อ่าพลอยก็สวยเหมือนเดิม อ่า
สวยเหมือนเดิม
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบพระคุณนะอาจารย์ปู่ <laughs> อาจารย์ปู่ใจดีมากเลยนะคะ วันนี้ได้มาแบ่งปันความรู้ให้ หลายๆหลายๆอย่างเลยนะคะ หวังว่า
เคล็ดไม่ลับ
อ๋อเหรอ
เคล็ดไม่ลับ
อ๋อค่ะ
ยินดีแบ่งปัน
อ๋อขอบพระคุณค่ะที่ใจดีนะ
ครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบก็รบกวนติดตามด้วยสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ